เอาอย่างนี้ก่อนเอาแบบว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องทรงผมทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์แฟนเพจ Facebook กันก่อนดีกว่า
ได้เลยครับก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่นี่ก็ทางไลฟ์นะครับตลอดสองเดือนที่หายไปคิดถึงมากครับวันนี้ได้มา
โอ้โห ไม่ธรรมดา <laughs> ถึงที่คุณแล้วครับ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในไลฟ์ด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันสองเดือนก็คิดถึงมากๆครับ
โอ้โหทำไมยิ่งเจอยิ่งหวานยิ่งเจอยิ่งแบบอ้อนเก่ง
ครับก็
เอาพูดถึงตามอะไรนะ
ตามพูดตาม
ตามตามเขามาหรือว่าอยากจะตามเขาไปครับ
นะอะไรครับ
เฮ้ยได้เหมือนกัน <laughs> อ่ะอัปเดตเรื่องทรงผมคุณหน่อยเพราะว่าของคุณล่าสุดเลยผมรู้สึกว่าคุณไปทำอะไรเกี่ยวกับทรงผมมาหรือเปล่า
ครับ สุด เมื่อกี้เลยครับ
เมื่อกี้
ใช่ครับ ก็คือ
เมื่อกี้คือตอนไหนตอนก่อนมาที่งานนี่เหรอ
ก่อนแต่งแต่งหน้าครับ
แต่งหน้าข้างบน
ขึ้นไปข้างบนเขาจับตัดเลยครับ
คือห้องแต่งตัวได้เลยเพราะว่าช่วงนี้คุณงานเยอะเหรอไม่มีเวลา
ใช่ครับ เออใช่ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัด
อ่าแต่
นานแล้วครับเขาก็เลยแบบถ้าเกิดไม่มีใครทำอะไรเรื่องนี้ ผมก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ
เอาเหรอคือถ้าไม่มีใครจุดประกายเริ่มต้นเรื่องนี้ก็จะไม่มีทางเกิดขึ้น
ใช่ใช่ เขาก็เลยแบบจัดให้เลยก็เลยตัดให้
อ่าแล้วเราเลือกทรงเองไหมหรือว่าพี่ๆเขาเลือกให้
ก็แบบเอาที่แบบเหมาะสมอะครับ
อ่าโอ้ยแต่ว่าทรงผมแบบมีความเท่ขึ้นเพราะว่าด้านหลังมีความเหมือนเป็นหางเต่าด้วย
ได้หมด หางเต่าอะ
เออ
อ๋อตัดไม่เสร็จครับ
<laughs> จริงปะเนี่ย
ได้ก่อน
อันนี้คือเรื่องจริงปะเนี่ย
ก็ก็เลยต้องรีบ
ขอขออนุญาตดู
จริง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วของจริง
ด้านหลังนิดนึงอ๋อ
จริงครับ
เสร็จแล้ว
โอเคดูดีดูดีแต่ว่าถามคุณดีกว่าเพราะว่าคุณนี่เห็นแบบเปลี่ยนลุคเลยแบบว่าจากแบบทรงผมที่แบบว่าเป็นก่อนหน้านี้ตอนนี้เป็นทรง spiky แต่ถ่ายเซลฟี่ทรงลุงนี่มันเรื่องจริงไหมครับ
พูดว่าอะไรนะครับ
<laughs> ทรงทรงทรงผม spiky แต่เซลฟี่ทรงลุง
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหม
โอ้ขี้แซวนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่แต่จะบอกว่าต่อให้คุณจะเป็นสไตล์ลุงคนข้างๆเขาก็ชอบสไตล์ลุงไงใช่ไหม
ฮะ
ชอบแบบชอบ character ของหยิ่นที่เป็นสไตล์ลุงใช่ไหม
ชอบชอบชอบก็คือตัวเป็นตัวเขาแหละ เป็นตัวเขายังไงมันก็แบบว่า อ่าเป็นตัวเขาเราก็
เอออะไรที่เป็นเขาอะเนาะได้หมด
ใช่ครับ
inspiration ของทรงนี้หน่อยฮะ
ไม่มีครับจริงๆไม่มี
ไม่มีเลย
คือคือผมอ่ะอ้อนวอนทุกๆคนมานานแล้วว่าผมอยากผมสั้นมากๆสังเกตดูมันจะหลายปีแล้วคือ
อ่า หลายปีหลายปี
คือช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะอยากขอผมยาวไม่ให้ยาว
เออ
ก็จะแบบขัดแย้งแต่พอได้ไว้ปุ๊บแล้วคราวนี้บอกอยากตัดผมสั้นไม่ให้ตัดแล้วผมก็เลยแบบว่าโอเคจะตัดอย่างตอนนี้จะตัดแน่นอนแล้วก็ให้พี่ที่ทำผมเนี่ยเขาตัดผมเป็น
มาแล้ว เออ
ก็เข้าไปนั่งกันแล้วก็เชื่อใจแล้วก็เสกให้เลย
โอ้แต่ดีมากเพราะว่าทรงนี้คือแบบดูมีความแบบวัยรุ่นขึ้น
ผมมีความสุขมาก
เนาะจริงๆแบบว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนลุคคุณแบบไปอีกเรื่องหนึ่งเลยอะดูเท่มากดูดื้อดูซนไหมซนไหมดื้อซนไหม <laughs> ใครซนเขาหรือเราเนาะแต่ว่าเท่มากทั้งสองคนเลยทรงนี้อ่ะอัปเดตในเรื่องของการดูแลผิวกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าคุณไป fansign ต่างจังหวัดกันมาเยอะๆหรือว่าไปต่างประเทศกันมาด้วยมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผิวของตัวเองกันบ้างฮะ อ่ะเริ่มที่น้องยินก่อนก็ได้ครับโอ้โห
ครับผม ก็ก็จริงๆก่อนก่อนที่จะสองเดือนที่หายไปก็มีแวะเข้าไป
ครับผม
Destiny นี่แหละให้แบบจัดการ
แอบบอกได้ไหมเราไปเจอกันด้วยนะ
เราไปเจอกันนะ
บังเอิญบังเอิญไปเจอ
เราบังเอิญ ป้ากันพอดี
ไปบังเอิญไปเจอน้องยินคือแบบว่าวันนั้นก็เจอน้องยินเอ้ยน้องยินบอกว่าเดี๋ยวผมเตรียมตัวไปงานครับก็เลยแบบเข้าไปรับบริการก่อน
ใช่ ใช่ครับก็เดี๋ยวนะจำจำจำชื่อไม่ได้
ไป หมายถึงเออโปรแกรมใช่ไหม Thermage ไปทำ
โปรแกรม ใช่ใช่
Thermage วันนั้นไปทำ Thermage
อ๋อใช่ใช่ครับไปทำไปทำเดินมามา
แล้วก็ไปทำทรีทเมนต์อีกเล็กน้อย
ใช่ครับนั่นเลยตามนั้นเลยฮะตามที่พูดเป๊ะเลย
เนาะ Thermage เป็นเรื่องของการยกกระชับแล้วก็ไปทำทรีทเมนต์ที่ดูในเรื่องของงานผิวด้วยวันนั้น
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเดินทางตอนนั้นบังเอิญมากๆอ่า
ใช่ก่อนที่จะไปกรีซ ใช่
ก็คือเวลาทุกครั้งที่เราจะต้องแบบว่าไปไปทำงานหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองก็คือ Destiny Clinic
เพิ่มความมั่นใจดีกว่าเพราะ
ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าคิวเหมือนตอนนั้นแบบอาจจะมีช่วงจังหวะว่างของคุณ
ใช่ครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับแล้วก็แบบมลภาวะอะไรเงี้ยก็เลยไปทำแบบมีทรีทเมนต์มีอะไรประมาณนี้ด้วยครับเพื่อเพื่อให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นพร้อมรับทุกสภาพอากาศอย่างเช่นเราไปทุกภาคแต่ละภาคก็จะมีมีบรรยากาศไม่เหมือนกัน
อ่า เนาะ ใช่ครับถ้าไปทางภาคเหนือก็จะอาจจะที่อย่างที่เรารู้แหละมีเรื่องของฝุ่นที่ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะมันก็จะมีมลภาวะต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมผิวที่ดีมันก็จะช่วยให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เออพูดพูดถึงเอ่อ fansign ดีกว่าเพราะว่าเห็นบอกว่าไป fansign มาหลายๆจังหวัดแล้วประมาณสองจังหวัดเนาะ
ใช่
ถ้าไม่นับรวมกรุงเทพมีอยุธยา
เอ่อ อ๋อ
อยุธยา
เชียงใหม่
แล้วก็อุบล
เชียงใหม่
แล้วก็อุบลล่าสุด
สาม
ครับ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของการไป fansign ต่างจังหวัด
เออจริงๆผมว่าดีนะเป็นกิจกรรมแรกแล้วกัน fansign แรกที่พวกเราได้มีโอกาสถามปกติเนี่ยเราเจอแฟนๆก็มาเยอะอย่างนี้แหละแต่ถามว่าได้พูดคุยกันไหมก็ไม่
เนาะ อ่า
แต่ว่าพอเป็น fansign ครับก็ถึงจะเป็นสามสิบวิแต่ว่าทุกคนเตรียมเรื่องราวมาพูดแล้วสัมผัสได้ว่าเอองานนี้มันทำให้เราได้ใกล้ชิดกันนะเราได้ได้รู้จักกันขึ้นแล้วแบบได้ได้รู้สึกว่าแต่ละที่ก็มีแฟนๆที่พร้อมจะเจอเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ใช่จังหวัดตามหัวเมืองที่อื่นๆก็ยังมีเช่นกันก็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 ดีครับดีใจที่มีแฟนๆในหลายๆที่เราได้คุยกัน
เนาะ แล้วแฟนๆก็ดีใจด้วยที่คุณไปหาเขาถึงที่เลยเนาะในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคด้วยคุณเลยครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็แล้วก็แบบสนุกกับอ่าสิ่งที่เขาเตรียมมาที่มาแบบพูดคุยกับเราแล้วก็มาเล่นสนุกกับเราตลอดสามสิบวิ
เนาะ
แต่ละคนก็เตรียมมาแปลกใหม่มากมียิงมุกมีอะไรแต่มุกเนี่ยซ้ำออกจะซ้ำนิดนึงอะเริ่ม
อาจจะเตรียมไม่ทัน
ถามจังหวะเริ่มเริ่มอาจจะเตรียมไม่ทันแต่ก็
อาจจะเตรียมไม่ทัน
เราก็จับทางได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจเหมือนไปเติมพลัง
อ่า เนาะ
ครับผม
มันเหมือนจริงๆนอกเหนือจากการไปเติมพลังให้กับเหล่าหมูยอตามจังหวัดตามภูมิภาคแล้วก็เหมือนเป็นการเติมพลังให้กับคุณสองคนด้วย
ครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการไปเจอกับแฟนๆที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกว่าเดิมเนาะแล้วก็ได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดเลย
ครับ
ก็ happy
happy ครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งจังหวัด
นี่ครับ ยังเหลืออีกหนึ่ง
ใช่
เออ
ที่หาดใหญ่
หาดใหญ่
ใช่
ช่วงประมาณปลายเดือนนี้ยี่สิบห้า
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปรอไปรออาจจะมีอะไร moment ในทางแบบภาคใต้ที่อาจจะมี moment แปลกๆใหม่ๆ
แปลกๆใหม่ๆแล้ว
<laughs> สนุกสนานอ่ะใช้คำว่าสนุกสนาน
สนุกสนานแล้วกันครับ
เออเพราะว่าแต่ละภูมิภาคก็จะมีความสนุกครื้นเครงต่างกัน
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงที่ไปมาอุบลอยุธยามีกรุงเทพแล้วก็มีเชียงใหม่ แต่ละจังหวัดเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันมีความต่างกันมากน้อยขนาดไหนบ้าง แฟนๆเนี้ยสมมติว่าให้เลือกแบบพูดถึงความต่างของแฟนๆชาวอี